สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุไฟ คลิปรักสามเศร้าของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น อยู่ประจำวันที่ สี่ถึงสิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกหก นะคะ เรื่องราวสลับกันได้ตลอดเวลาค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวเป็นเรื่องราวของคุณนะคะ ปัญหาของคุณโดยตรง แอดไลน์มาได้นะคะ แอดไลน์ตรงนี้หรือเข้าไปใต้คลิปนี้มีลิงก์ให้กดเพิ่มเพื่อนนะคะ มีการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยแบ่งธาตุไว้ให้อยู่ใต้คลิปนี้มีราคาค่าครูอยู่ด้วยนะคะ ใครอยากดูแอดไลน์มา ใครอยากเรียนอ่านไพ่รับสอนอ่านไพ่ค่ะ สอนตัวต่อตัวสอนให้แบบละเอียดเนาะก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ขอดูรูปแบบความสัมพันธ์สามเศร้าของพวกคุณนะคะ ดูว่าเหนื่อยกันขนาดไหน ขอดูหน่อยค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ โอ้ย เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง โอเค ขอดูหน่อยค่ะ พลังงานในอดีตที่ผ่านมา เจ็ดไม้มีการบล็อกการปิดกั้นกัน จะเป็นการบล็อกทางโซเชียล หรือจะเป็นการบล็อกทางความรู้สึกต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะต้องเอ่อฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาด้วยนะคะ บางครั้งนะ เรื่องราวของความสัมพันธ์นี้มันกลายเป็นว่าถ้าไม่ได้ปิดกั้นทางโซเชียลก็เหมือนความรู้สึกที่มันมีกำแพงปิดกั้นกันอยู่ ไม่สามารถพัฒนาอะไรหรือว่าทำอะไรไปได้มากกว่านี้ และเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียว มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียว อีกฝ่ายหนึ่งเป็นสองเหรียญ ประคองความสัมพันธ์ถือความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ยอมวางสิ่งใด ไปทางนู้นที ไปทางนี้ที ทำอะไรที่ ได้แค่หมุนเวียนให้ความสัมพันธ์มันผ่านไปวันๆนะ แล้วก็อาจจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของพวกคุณก็ได้นะ เออ เป็นราศีด้วยเหมือนกันก็ได้นะ แล้วทีเนี้ยไพ่บอกว่ามันเหมือนกับเขาเลือกที่จะนิ่งแล้วก็เย็นชามากๆ คุณถามอะไร คุณพยายามเกี่ยวข้องกับเขา เขาก็จะบอกว่าเขาทำงานนะ เขายุ่งนะ นะคะ เขาก็คือจะไม่ตอบโต้อะไรกลับมาเลย บางครั้งคุณติดต่อหรือทวงถามคำพูดการกระทำ เขาก็เลือกที่จะบอกว่าเขายุ่งนะนะคะ คุณก็เก็บมาเนี่ยน้อยใจเสียใจ ควีนถือถ้วย ควีนถือถ้วยคือแม่ของลูก พ่อของลูก อ่า เป็นไพ่ของคนที่อ่อนไหวค่ะ รู้สึกมากรักมากนะคะ แล้วก็กังวลไปหมดคิดเยอะด้วยนะคะ ไพ่บอกว่าแต่เดวิลขึ้นมาชาวราศีมังกรได้นะคะ มีธาตุน้ำมาเกี่ยวข้องกรกฎพิจิกมีนแล้วก็มีราศีมังกรมาเกี่ยวข้องได้ คนที่ทำงานสีเทาๆทำงานกลางคืนนะคะ เออ แล้วก็เดวิลยังแปลว่าความรุ่มหลงเนี่ยพันธนาการที่ไม่สามารถ ตัดกันไปได้จะเป็นเรื่องลูกเรื่องภาระหนี้สินหรือความลุ่มหลงกิเลสความมัวเมาต่างๆที่เป็นอยู่มันไม่สามารถทำให้คุณหลุดจากกันได้นะฉะนั้นสองเหรียญมาเดวิลมาแปลว่าความสัมพันธ์นี้ยังเรื้อรังอยู่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ไม่สามารถตัดออกไปให้หลุดออกจากสถานการณ์นี้ได้นะคะ ขอดูพลังงานของชาวธาตุดิน ห้าใบค่ะ ขอดูพลังงานของชาวธาตุดินห้าใบ สิบไม้ The Magician แหมไพ่ดีแต่มาอยู่ในความคิดเนาะจิตใต้สำนึกด้วย The World ค่ะนะคะ Wheel of Fortune วงล้อแห่งโชคชะตา King ถือถ้วยนะคะ ขอขยาย King ถือถ้วยหนึ่งใบค่ะ โอเคนะคะคุณกำลังนะ Justice ขึ้นมานะชาวราศีตุลได้หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายคดีความต่างๆนะคะก็เข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะเรื่องพวกนี้คุณก็อาจจะกำลังคุยกันในเรื่องของกฎหมายได้ด้วยนะคะมาดูการคู่กรณีของคุณห้าใบ ไพ่เดทชาวราศีพิจิกได้นะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับชีวิตคนอื่นหมอแพทย์พยาบาลต่างๆเด็กถือไม้ สี่ถ้วย หนึ่งไม้แล้วก็ห้าเหรียญค่ะไพ่บอกว่าตัวตนของคุณเนี่ยในช่วงนี้เลยใน สี่ถึงสิบห้า นี้คุณจะเป็นคนที่ เหมือนวางไม่ลงอ่ะมีความทุกข์อยู่มากๆแบกรับทุกอย่างปัญหาของความสัมพันธ์นี้มันกลายเป็นภาระให้คุณที่ต้องมาแบกรับต้องมารับรู้ต้องมาเจ็บอยู่อยู่คนเดียวที่เหมือนคุณอาจจะเป็นคนที่มั่นคงมีความรับผิดชอบสูงถ้าคุณเป็นครอบครัวกันคุณก็ต้องรับผิดชอบภาระอะไรเยอะแยะมากมายต้องรับคำพูดนะของคนอื่นหรือรับรู้เยอะแล้วก็หรือถ้าเป็น ความสัมพันธ์คุณก็แบกรับความรู้สึกนี้อยู่คนเดียวความคิดของคุณนะคาดหวังแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ภาวนานะอยากหาทางออกอยากตัด ปัญหานี้อยากให้ทุกอย่างมันจบลงด้วยดีนะ The Magician ก็คือเอ่อด้วยปาฏิหาริย์ด้วยมันเหมือนความหวังที่ ที่ฟุ้งที่เพ้อเจ้อถ้ามันมีไพ่ The Magician มาอยากจะอยากจะให้ทุกอย่างมันกลับพลิกเหมือนฝ่ามืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จิตใต้สำนึกมันเป็น The World อะ The World ที่แปลว่าการเคลียร์แล้วเริ่มใหม่การสานพลังงานใหม่ๆเคลียร์กันให้จบแล้วเริ่มใหม่อะไรเงี้ยค่ะแต่มันเป็นแค่ความคิดกับจิตใต้สำนึกไงเพราะแล้วอดีตอ่ะมันก็เป็น Wheel of Fortune ก็คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือโชคชะตาสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นบุญวาสนาหรือกรรมที่ต้องเผชิญฉะนั้นคุณก็ผ่านมากับ เรื่องนี้มาระยะหนึ่งมันก็คือ สิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอ่อเปลี่ยนแปลงหรือคุณจะไปแก้ไขมันอะไรเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้อะในเมื่อมันเป็นโชคชะตาที่ถูกกำหนดขึ้นมามันเป็นสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นฉะนั้นคุณก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้ไพ่บอกว่าคุณต้องแบกรับในเดือนนี้นะคะแบกรับแล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องเหนื่อยกับมันอยู่ระยะหนึ่งมันมาพร้อมกับคิงถือถ้วยนะแสดงว่าคุณต้องแบกรับกับปัญหาของความสัมพันธ์ที่เขาไม่ยอมตัดสินไม่ยอมทำอะไรเลยจริงๆเขาเมื่อก่อนหรือความรู้สึกของความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดีในระดับหนึ่งเลยรักคุณหรือรักครอบครัวรักความสัมพันธ์นี้แต่วันนี้มันกลายเป็นว่าเขาถือสองมือ ถือสองมือในรูปแบบที่ อันนึงก็วางไม่ได้เพราะมันมีฐานของความมั่นคงมันมีฐานของการใช้ชีวิตหรือมีพันธะผูกพันกันมาระดับหนึ่งแต่อีกอันหนึ่งคุณถ้าเป็นตัวคุณที่มาทีหลังคุณก็จะรู้สึกว่า มันเป็นความรักอะเขามอบให้คุณอะไรเงี้ยเออคุณก็พยายามจะดึงมันไว้หรือถ้าคุณมาก่อนคุณก็จะรู้ว่าพันธะของเขาให้คุณก็คือครอบครัวแต่อีกสิ่งหนึ่งเขาถือด้วยความรู้สึกของเขาจริงๆฉะนั้นอารมณ์แบบ ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณแบกอะพลอยมองว่าคุณรู้อยู่แก่ใจ นะคะเลือกคุณรู้อยู่แก่ใจแล้วคุณก็เหมือนแบบบางคนเลือกที่จะบางครั้งอาจจะคิดอยากจะฟ้องหย่าหรือเลิกทำอะไรให้มันชัดเจนไปเนี่ยพยายามเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองแต่ถามว่าวันนี้คุณทำได้ไหมนะคุณยังทำความรู้สึกของคุณไม่ได้นะคะฉะนั้นอะไรมันก็ไม่ถูกลดลงเพราะว่าคุณยังเห็นว่าความสัมพันธ์ยังไปต่อใบแรกก็ยังถึงบอกว่าคุณยังแบกมันไว้คุณไม่ยอมวาง มาดูเขาบ้างค่ะเขาเนี่ยฮะเขาเป็นพลังงานของไพ่เดทไพ่เดทแปลว่าการจบการเลิกราการเปลี่ยนแปลงเดือนนี้ช่วงเวลานี้เขามีเกณฑ์จะพูดว่าจบเปลี่ยนแปลงหรือเลิกกับใครสักคนเนี่ยพลังงานเขาค่อนข้างเด่นเพราะ ห้าเหรียญขึ้นมาเป็นแนวโน้มด้วยเนี่ยก็แปลว่าเพราะว่าความรู้สึกมันน้อยลงหรือปัญหามันทำให้ เกิดขึ้นความเย็นชาความเพิกเฉยการทำอะไรไม่เติมเต็มฉะนั้นวันนี้มันอาจจะเป็นการใช้อารมณ์ที่พูดว่าเลิกนะหรือกำลังคิดที่จะทำอะไรที่ถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ตัวเขาเด่นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงด้วยการจบบางอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่นะมาดูความคิดเขาเขาจับสิ่งใหม่ค่ะการเริ่มใหม่ๆกับคนใหม่กับคนอายุน้อยกับสิ่งใหม่นะโปรเจกต์ใหม่อะไรก็ช่างเขามีความคิดที่ จะเริ่มสิ่งใหม่อยู่ในความคิดเขาแถมมีสี่ถ้วยเข้ามาแต่จิตใต้สำนึกเขาเขาไม่ได้ตรงไม่ได้เป็นคนที่อยากจะเลือกสิ่งนี้ไม่ได้เป็นคนที่ อยากจะให้ทุกอย่างเกิดขึ้นวันนี้เหมือนมีคำพูดและหรือว่าการบอกให้เขาทำแบบนั้นแบบนี้มองดูนะว่าช่วงเดือนนี้จิตใต้สำนึกเขายังจริงๆเขาก็อยากอยู่นิ่งๆนะเขาอยากอยู่นิ่งๆเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาพยายามประคองมาได้ระยะหนึ่งแล้วถ้าไม่เหลืออดเหลือทนหรือว่าเขาต้องทนทนเอ่อ ต้องทำจริงๆเขาจะเลือกจริงๆจิตใต้สำนึกเขาเลือกที่จะอยากอยู่เฉยๆมากกว่าค่ะเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็พยายามดึงสิ่งนี้ไว้แล้วประคองสิ่งนี้ไว้แล้วค่ะนะแนวโน้มมันถึงออกมาว่า ถึงแม้มันจะแบบ ถึงแม้มันจะเย็นชาลงรักกันหันหน้ามาเนาะรักรักกันน้อยลงหันหน้ามาคุยกันน้อยลง ฉะนั้นเขาเองเขาก็ยังไม่อยากทำแต่ว่าถ้ามันมีโอกาสที่เดือนนี้ เขาอาจจะพูดว่าต้องเปลี่ยนแปลงหรือต้องจบอะไรบางอย่างนะมาดูซิว่านะฮะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะฮะขอดูหน่อยค่ะ ในความสัมพันธ์พวกคุณเนี่ยนะคุณรู้สึกยังไงกับเขาในตอนนี้นะฮะขอดูหน่อยว่าพลังงานของคุณที่คุณรู้สึกกับเขาเลยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สิบถ้วยคุณยังคำว่าครอบครัวมันยังแบบ ยังเด่นชัดอยู่ในใจคุณคือคุณแบบสิบไม้มาเป็นสิบสิบถ้วยอ่ะมันเหมือนคำว่าครอบครัวคุณอยากได้ครอบครัวของคุณกลับคืนมาหรืออยากได้ความรักที่พวกคุณมีให้กันมันคืนมาแต่รู้ได้ว่าสิบมาเป็นเก้าเก้าอ่าสิบถ้วยมาเป็นเก้าถ้วยมันแปลว่าคุณถูกรู้คุณรู้แล้วแหละว่าเขาลดระดับความสัมพันธ์ลงเนี่ยความสัมพันธ์ลงอยากได้อิสระของตัวเอง ความรู้สึกของคุณที่รู้สึกกับเขาคือ ทุกข์มากๆถูกเอาเปรียบถูกแทงข้างหลังถูกทำให้เสียอกเสียใจอยู่วันนี้ สิบถ้วยมาเป็นเก้าถ้วยมาเป็นสิบดาบฉะนั้นทุกข์เต็มๆนะคะทุกข์เต็มๆก็คือสิ่งที่ สิ่งที่เขาทำกับคุณคือมันทั้งเจ็บทั้งแค้นนะคะทั้งรักทั้งแค้นอยู่ในความรู้สึกที่มันเป็นแบบนี้นะคะเขาดูเขาบ้างค่ะเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณ ขอดูความรู้สึกนึกคิดที่เขามีต่อคุณหน่อยค่ะ เก้าถ้วยนะฮะเออเก้าเหรียญขออภัยนะฮะเก้าเหรียญนะคะเขาเหมือนว่า เขาก็รักคุณนะแต่เขาให้คุณเต็มเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเพราะว่ารู้ว่ามันพร่องลงแล้วนะขอมีพื้นที่ของตัวเองหน่อยนะเออแล้วก็ยังต้องเกี่ยวข้องกันอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องของลูกด้วยนะฉะนั้นบางคนยังเกี่ยวข้องกันด้วยการ support กันแต่ว่าเขาบอกว่าเขารู้สึกยังไงเขาก็ยังเป็นคนอย่างนั้นแล้วก็อืมเขาเองนะรู้ว่าเขาอะ พูดตามตรงว่าเขารู้สึกว่าเขารักคุณน้อยลงแล้วนะคะน้อยลงแล้วแต่ สี่ไม้เท้ามันก็ยังถือว่ามีมีเป็นครอบครัวอยู่นะเป็นการผูกพันสี่ไม้เท้าคือยังต้องดำเนินชีวิตร่วมกันไปค่ะนะฉะนั้นไพ่ของคุณเป็นถ้วยมาเลยแต่ของเขาเป็นเหรียญเหรียญก็คือการผูกพันผูกมัดเป็นทรัพย์สินซึ่งกันและกันเนาะนะเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณก็เป็นหนึ่งในในในครอบครัวนะอาจจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกเยอะยังไงก็ยังเป็นครอบครัวอยู่มาดูซิว่าแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะ คู่กรณีของเอ่อคุณเนี่ยที่เขาไปเกี่ยวข้องกับอีกฝั่งหนึ่งอะไม่ว่าเขาจะมาก่อนหรือมาหลังนะคุณก็เลือกเอานะว่าคุณเป็นคนมาก่อนหรือมาหลังคุณก็ดูแล้วกันว่าความสัมพันธ์เนี่ยของพวกเขาเป็นยังไงนะขอดูหน่อยค่ะความสัมพันธ์ของ เอ่อคู่กรณีของชาวธาตุไฟกับมือที่สามคนนั้นนะความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ โอ้เขาก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะการขอโอกาสการสัญญาการพูดการทำอะไรบ่อยๆก็ไม่ได้ดีค่ะถ้ายิ่งเขารู้อยู่แล้วว่าเออมีครอบครัวหรือมีตัวคุณอยู่อะไรเงี้ยเขาก็ระหองระแหงกันนะคะอืมไพ่ไพ่แบบสี่ถ้วยนะก็พูดกันเรื่องเดิมๆขอโอกาสกันในเรื่องแบบเดิมๆการพยายามที่จะหยิบยื่นหรือให้แก้ไขในเรื่องเดิมๆแล้วก็ความสัมพันธ์ก็คอนแคนงอนแง่นไม่ได้ดูดีหรอกค่ะมันก็เป็นสองดาบเนาะก็เป็นปัญหาเหมือนกันแล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันบอกว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างไกลด้วยนะคะบางคนก็อยู่ห่างไกลกันนะก็เอ่อแล้วก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์อย่างที่บอกค่ะคนหนึ่งออกหน้าออกตาเขาอาจจะเป็นคนที่ถูกซ่อนถูกเก็บหรือออกหน้าออกตาแต่มันก็ไม่ได้มีความสุขเลยนะในความสัมพันธ์สามเศร้านี้นะ อืมโอเคนะคะทีนี้มาดูแนวโน้มนะคะแนวโน้มของพวกคุณเนี่ยค่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพวกคุณประจำวันที่สี่ถึงสิบห้านี้มีเกณฑ์ว่า มีแนวโน้มว่าจะเกิดเรื่องใดบ้างคะขอดูหน่อยว่า แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงของชาวธาตุไฟนะคะที่วันที่สี่ถึงสิบห้ากรกฎาคมนะเป็นแค่เรื่องราวโดยรวมนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะขอดูหน่อยค่ะ สามเศร้ายังคงไปอยู่แต่สถานการณ์น่าจะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่หรือเปล่านะโอ้นะเออมีคนจะไปนะมีคนจะแบบ มีคนแบบหรือว่าตัวคุณนะคะหรือมันมีคนที่แบบเหมือนเหมือนว่าปัญหานี้มันจะยังยื้อกันอยู่ค่ะนะแบบเอออยากจะออกแต่ว่ามันมีจุดที่ต้องยังยื้อกันอยู่ค่ะนะขอขอขยายเพิ่มหน่อยค่ะ โอ้ยังขัดกันอยู่เหมือนเดิมนะคะเออจริงๆพวกคุณตอนนี้นะเพราะว่าเดือนนี้มันจะเหมือน ดึงกันด้วยดึงกันด้วยเขาเรียกว่าอะไรผลประโยชน์ดึงกันด้วย บางครั้งลูกนะคะเรื่องของเด็กยื้อกันไว้ด้วยเรื่องของเด็กที่ยังหลุดไม่ได้และบางครั้งก็เรื่องของทรัพย์สินค่ะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะมีการพูดคุยหรือว่า หรือว่าขัดแย้งกันในเรื่องของพวกนี้แหละที่มันเคลียร์กันเกลียร์กันไม่ได้สามเศร้ายังไปต่อแต่จะต้อง มีคนจะอยากจะออกจากจุดของความสัมพันธ์นี้จริงๆรอบนี้แต่ว่าถ้าถามว่าออกได้ไหม ใบนี้ค่ะ ยังเป็นกรรมเป็นสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นอยู่ยังจะมีความขัดแย้งอยู่ในความสัมพันธ์นี้ทั้งที่มันไม่ได้มีความสุขนะฉะนั้น สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือคุณยังต้องแบกรับแล้วก็ถึงแม้จะพยายามเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองแต่บอกนะว่ามันก็ยังไม่สำเร็จยังไม่สำเร็จผลเท่าไหร่นะคะก็ยังไปต่อเพราะว่าบางคนมีด้วยเรื่องของลูกนะที่ยังต้องพันธนาการด้วยหรือบางคนก็ด้วยเรื่องของเงินเรื่องของทรัพย์สินนะคะที่ยังต้อง ต้องเกี่ยวข้องกันอยู่ในเวลานี้นะคะอ่ะมาดูหน่อยค่ะขอไพ่สรุปไพ่แนะนำนะคะขอไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับพวกคุณหน่อยว่าช่วงต้นเดือนกรกฎานี้ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม คิงถือไม้เขายังคงเป็นคนเย็นชาเช่นเดิมเนี่ยไม่ถ้าคุณถามเขาด้วยเรื่องอะไรเขาเขาจะไม่ตอบไม่ค่อยพูดค่ะนะก็ไม่ค่อยพูดก็จะกลายเป็นว่าพูดเขายุ่งเรื่องงานนะกลายเป็นว่าเราไปก่อกวนเขาอีกนะฉะนั้นนะเด็กถือถ้วยมานะคะ เบื้องหลังของความสัมพันธ์พวกคุณมันเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยมาหลายรอบมากนะฉะนั้นปัญหาของความสัมพันธ์ของพวกคุณมันคือคนอายุน้อยค่ะแล้วก็เป็นการที่มันไม่ได้เปิดการพูดคุยแบบจริงจังนะคะเช่น ถ้าคุณจะพูดเขาอาจจะพูดแค่ครึ่งเดียวหรือไม่พูดเลยนะอาจจะพูดเรื่องอื่นหรือไม่ได้เรื่องไม่ใช่เรื่องจริงที่พูดออกมานะฮะฉะนั้นการยังทำลับหลังยังคงเป็นอยู่ในช่วงนี้ฉะนั้นให้ให้ทำยังไงเนี่ยก็ยังไม่เปลี่ยนค่ะคนคนนี้นะโอเคมาดูนะคะขอ เซียมซีอี้จริงนะคะก็ไพ่ก็อยากบอกคุณแหละว่าให้ให้คุณพยายามแค่ไหนนะคะหรือว่าจะจัดการเรื่องนี้ให้ชัดเจนยังไง เขาก็ยังเป็นคนเดิมที่ไม่เปลี่ยนอยู่ดีนะคะอ่าใบที่สี่สิบสามชีวิตที่สุขสบายเผื่อใจไว้วันที่ตก ตกต่ำบ้างนะคะก็ อย่างที่บอกค่ะมันมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะวันนี้คุณทุกข์อยู่คุณก็ต้องเผื่อคุณก็ไม่ต้องคิดว่ามันจะทุกข์ตลอดไปนะคะคุณก็ไม่ต้องคิดว่าจะทุกข์ตลอดไปแล้วถ้าคุณสุขอยู่คุณก็ไม่ต้องคิดว่าสุขตลอดไปเขาทำกับคุณก็ไม่ต้องคิดว่าเขาจะทำกับคุณได้เสมอไปนะฉะนั้นอะไรที่มันคิดว่ามันจะเสมอเป็นไปแบบนี้ตลอดมันไม่มีนะคะฉะนั้นเขาทำคุณวันหนึ่งนะคะเขาก็ต้องได้เจอนะได้เจอในสิ่งที่เขาควรได้รับอยู่ดีค่ะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเอ่อผลของกรรมไม่มีจริงนะคะฉะนั้นวันนี้คุณสุขสบายคุณก็ต้องคิดถึงวันหน้าว่าเผื่อมันจะลำบากวันหน้าอ่าวันนี้คุณลำบากคุณก็ไม่ใช่ว่าคุณจะคิดว่าวันนี้คุณจะลำบากหรือทุกข์ใจเสมอไปฉะนั้นไม่มีอะไรยั่งยืนนะคะก็ พยายามหน่อยเนาะนะอยู่กับอยู่กับมันให้แบบไม่มีทุกข์มากเท่าไหร่อะค่ะชาวธาตุไฟเนาะก็ปล่อยวางดีที่สุดนะเพราะว่าถ้าเขารักเราเขาจะไม่นอกใจเรานะถ้าเขาเอ่อรักอีกฝั่งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็ต้องเลิกเขาก็ต้องเลิกกับเรานะฉะนั้น คนคนที่อยู่ตรงกลางคือคนที่ไม่ได้จริงใจที่สุดนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะชาวธาตุไฟพบกันใหม่นะ คลิปหน้าเนี่ยก็ถ้ารักสามเศร้าก็จะเป็นกลางเดือนนะก็ของของปลายเดือนเนาะมาดูกันอีกทีว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงบ้างขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ